ความโหดของ AI ตอนนี้ครับมันทำงานได้เร็วจนแบบเร็วกว่ามนุษย์แบบ100เท่าแล้ว ต้นทุนจาก 100% ครับจะเหลือเพียงแค่ 10-15% เอง แล้วเราก็พร้อมเลยว่าผู้หญิงไทยสวยอายุ 25 ยิ้มแบบถ่ายแบบ มันคือการบีบนางแบบ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราบีบกับ AI ได้เปลี่ยนชุดไหม
เลือกชุดได้ด้วยประหยัดค่าเสื้อผ้าไปอีก
โอ้เปลี่ยนชุดแล้วค่ะสีม่วงค่ะ
สวยปะ search คำว่าวโรริยาก็ได้ครับ แอปเนี่ยครับสามารถจะใช้เทียบเท่ากับการใช้พวก Adobe Photoshop Firefly เปลี่ยนแสง เปลี่ยนสี เปลี่ยน transparent remove background แอปนี้ได้หมดเลยครับ
เอาสองรูปมาซื่อๆอย่างนี้เลย
ซื่อๆเลยครับซื่อๆเลยครับ ดังนั้นแปลว่าวันนี้ถ้าเราแบบไม่ใช้ AI อ่ะหนึ่งคือต้นทุนมันสูงแหละผมว่าเรื่องเวลาด้วยเนี่ยได้รูปไปใช้แล้วขายของได้แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ EP แรกนะครับของทูตสื่อ AI อาจารย์ง้วง EP แรกเป็นคนที่มา learning ไปเรียนรู้ด้วยกันเป้าหมายคืออยากให้ทุกคนรู้ว่า AI เนี่ยสามารถทำให้ลดค่าใช้จ่ายเพิ่ม productivity แล้วอาจทำให้เราได้ยอดที่เพิ่มขึ้นขอต้อนรับตบมือให้กับน้องแนนครับ อายุ 32 ทำธุรกิจมาแล้วมากมายเป็นลูกศิษย์อาจารย์ง้วงด้วย
ใช่ค่ะ
น้องแนนรู้จักอาจารย์ของเราได้ยังไงครับ
ก็เจอในสื่อเลยค่ะเห็นพี่ง้วงทำ generate คลิปวิดีโอโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยว้าวมากก็เลยแบบว่าขอสมัครเป็นลูกศิษย์หน่อย
ถ้าใครได้เคยเห็นง้วงติดกระดุมเม็ดแรก
ใช่ค่ะ
ซึ่งยิง ad กันสนั่น
โอ้โห ad นั่นแหละค่ะทำให้หนูได้มารู้จักพี่ง้วง
พวงมาลัยพวกเจ้าสวยจัง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะแม่หญิง
เรามีนัดกันนะ
นัดที่ไหนล่ะ
นัดพี่ง้วงที่สถาบันติดกระดุมไง
รีบไปเรียนกับพี่ง้วงเลยเขาสอนดีจริงๆ
แนนทำธุรกิจอะไรมากี่ปีบ้างคะ
ถ้าเกิดที่เคยผ่านมาค่ะเปิดร้านเสื้อผ้านะคะออนไลน์นะคะแล้วก็ทำร้านทำเล็บทำผมนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังมีคลินิกนะคะทำคลินิกเสริมความงามค่ะแล้วก็เปิดแบรนด์ชุดชั้นในแล้วก็ Gadget Beauty ค่ะ
อะไรคือขายดีสุด
ตอนนี้เลยก็คือจะเป็น Gadget Beauty ค่ะแต่งหน้าพับแต่งหน้า
อ่ะปัญหาที่อยากจะมาปรึกษา
งบประมาณของหนูเนี่ยมีไม่มากถ่ายแบบครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใช้เยอะมากแล้วก็คือถ้าเกิดจะจ้างนางแบบมาเนี่ยมันก็คือว่าต้องมีหลายคนลูกค้าเนี่ยก็อยากให้หนูเป็นคนถือเขาถึงจะเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเนี่ยแหละสินค้าเราอยากให้พี่งวงเนี่ยช่วย generate หนูหน่อยได้ไหมเป็นนางแบบ
ถ่ายแบบต้องใช้ตังค์กี่บาท
นางแบบนะคะขั้นต่ำ 8,000 อย่างน้อยต้อง2คนขึ้นไป
16,000
ค่าสตูดิโอ 15,000 ค่าตากล้องค่ะ 20,000 ค่าช่าง retouch ด้วยประมาณ 20,000 แต่งหน้าช่างหน้าช่างผมนะคะแบบ 6,000 ต่อคน
ปัญหาคืออยากจะมีนางแบบโดยไม่เสียเงิน
ถูกค่ะคำนี้เลยค่ะ
AI ช่วยได้ไหม
สบายครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจัดให้นะครับต้นทุนจาก 100% ครับจะเหลือเพียงแค่ 10-15% เอง ต้องบอกก่อนว่าการ gen รูป AI ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนทำแล้วแหละแนะนำว่าใช้รูปของตัวเองนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวลิขสิทธิ์นะครับผม
ค่ะ
แอปวันนี้ที่ใช้กันนะครับจะใช้ 2 แอปคือแอปที่เรียกว่า
ค่ะ
Midjourney ครับ Midjourney จะเป็นตัวแอปที่สร้างรูปได้สวยแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะครับกับแอปที่2เนี่ยจะเป็นแอปที่ว่าน้องแนนได้รูปมาแล้วแต่เราอยากจะเอาสินค้าเนี่ยโดยตัว Gadget Beauty เนี่ยที่จะเอามาใส่เข้ามาในแบบครับสามารถจะใช้แอปที่2ครับก็คือตัว Flux นะครับ FLUX นะครับตัว Flux เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Context ที่สามารถที่จะเอาตัววัตถุครับเข้ามาในแบบได้เลยครับแล้วโลโก้เนี่ยอยู่ครบ 100% เลย
อืม
ก็เราสามารถใช้แอป Midjourney นะครับโดยการกดสร้างได้ครับแล้วก็ Midjourney นะครับปัจจุบันเนี่ยจะมีฟังก์ชันพิเศษเราจะเรียกว่า Omni Reference นะครับซึ่งเราจะต้องมีแบบที่เราต้องการก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับแล้วเราก็พร้อมเลยว่าผู้หญิงไทยสวยอายุ 25 ยิ้มแบบถ่ายแบบ
อืม
ทุกคนครับ Midjourney สามารถจะพร้อมภาษาไทยได้เราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับสมมุติว่าถ้าเราบอกว่าอุ๊ยอันนี้คมไปน้องแนนบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยแบบมันโอเคแล้วแต่มันดูอาจจะดูเซ็กซี่เกินไปมันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าเหมือน
ค่ะ
Copy ครับก็คือ
อ๋อ
กดเข้าไปปุ๊บอะมันก็จะ use text แล้วเราก็พร้อมใหม่ได้เลยครับ
แล้วทุกครั้งที่แก้ใหม่เนี่ยเสียตังค์เพิ่มป่ะ
ตัว Midjourney นะครับจะเป็นแพ็กเกจประมาณ10เหรียญครับ
โห
ใช้ได้ประมาณสัก300รูปเปลี่ยนชุดไหมสมมติชุด
สีม่วงค่ะแบรนด์หนูสีม่วง
สีม่วง
เลือกชุดได้ด้วยประหยัดค่าเสื้อผ้าไปอีก
โหเปลี่ยนชุดแล้วค่ะสีม่วงค่ะ
อุ้ย
นี่ครับสวยปะ
โอ้โหสวยค่ะเหมือนหนูไปยืนอยู่ตรงนั้นเอง
สวยไหมครับ ได้แล้วเนี่ยประหยัดแล้วเนี่ย300
ใช่
บาทต่อเดือนสมมติเราได้รูปแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาที่เดี๋ยวอีแอปหนึ่งนะครับตัว Flux นะครับแต่ว่าหรือเราจะ search คำว่าวโรริยาก็ได้ครับแอปเนี่ยครับสามารถจะใช้เทียบเท่ากับการใช้พวก Adobe Photoshop Firefly เปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีเปลี่ยนภาพ Transparent
โอ้
Remove Background แอปนี้ได้หมดเลยครับโจทย์เมื่อกี้น้องแนนบอกว่าเราเนี่ยจะได้รูปแล้วแต่เราจะเอาตัว gadget เราเนี่ยเอาเข้ามาในแบบทำยังไงดีเราก็เอารูปน้องแนนที่เมื่อกี้เราก็มีตัวสินค้าแล้วนะครับ
เข้ามาอยู่ในมือหนู
มันคืออะไรอ่ะ
ตัวนี้นะคะคือพับช่วยแต่งหน้าค่ะทำให้แต่งหน้าไวขึ้นนะคะก็คือจะเกลี่ยหน้าเกลี่ยรองพื้นเกลี่ย cushion นะคะเกลี่ยตัว blush ได้หมดเลยนะคะมีขายทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ99 บาทเท่านั้นค่ะ
สมมุติว่าเราจะเอาตัวพับตกใส่ใจบิวตี้นะครับสามารถจะใช้ไอตัววโรริยาเนี่ยครับที่เอาตัวแบบปึ้งแล้วก็เอาตัวสินค้านะครับเข้ามานะครับ
ค่ะ
เอาสองรูปมาซื่อๆอย่างนี้เลย
ซื่อๆเลยครับซื่อๆเลยครับนะครับเดี๋ยวจะให้แนนเหมือนกับเราเป็นช่างกล้องแล้วว่าเราจะบอก
โอ้ ค่ะ
AI ว่า
หนูอยากให้เขาถืออยู่ด้วยมือขวานะคะเอาพับใกล้ๆหน้านะคะแล้วก็หันมายิ้ม
โอเค
ด้วยความจริงใจ
ให้ผู้หญิงคนนี้ถือพับสีม่วงด้วยมือขวาและเอาไว้ใกล้ๆหน้าของเขาแย้มแจ่มใส นะครับตัววโรริยาหรือตัว Flux เนี่ยครับเราสามารถจะใส่ dimension ตัวขนาดได้เสร็จปุ๊บนะครับเราได้แล้วนะครับ
นี่เหมือนบีบนางแบบเลยนะ
ใช่ครับมันคือการบีบนางแบบแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราบีบกับ AI ได้ความโหดของ AI ตอนนี้ครับพี่ก้องน้องแนนคือมันทำงานได้เร็วเร็วมากจนแบบ
ค่ะ
เร็วกว่ามนุษย์แบบ100 เท่าแล้วดังนั้นแปลว่าวันนี้ถ้าเราแบบไม่ใช้ AI อ่ะหนึ่งคือต้นทุนมันสูงแหละนะครับสองคือผมว่าเรื่องเวลาด้วยนี่ครับ
เพราะว่าอุ้ย้
โอ
โหแล้วโลโก้อยู่ครบชัดเลยอะ
ใช่ครับเนี่ยได้รูปไปใช้แล้วส่งพูฟต่อทำใส่ลาเบลขายของได้แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะสวยค่ะอันนี้ผ่านค่ะ
ใช่ไหมครับ
แค่เบาๆสำหรับ EP แรกนะเนี่ย
อืม
เป็นไง อย่างนี้ปกติทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหมครับ
ทำได้เยอะเลยครับ ก็สามารถจะทำวิดีโอเคลื่อนไหวได้ด้วย
โอ้โห
นะครับแน่นอนการออกกองยังคงอยู่แต่ว่าน้อยลงแล้วนะครับต้นทุนก็จะประหยัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยอย่างที่บอกครับว่าการใช้ AI เนี่ยเมื่อกี้ทั้งหมดที่เราทำมากันมาทั้งหมดนะครับใช้งบประมาณไม่เกิน 7 บาท
โอ้
แค่คิดก็ เริ่มเถอะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับสำหรับใครอยากเริ่มธุรกิจ หรืออยากที่จะสเกลโดยการใช้ทรัพยากรเท่าเดิม แต่ได้ผลงานเพิ่มมากยิ่งขึ้น อันนี้ไม่มีนางแบบ เรามีนางแบบ แล้วก็ไม่มี Product เอามา match กัน เดี๋ยว EP หน้าจะสามารถขยับเป็น VTR ได้ด้วยครับ